เอา มื้อนี้หกๆแน่นะครับ เฮ็ดข้าวปุ้นซาว สูตรครอบครัว ใส่ผงชูรสเข้าไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ร้ายหัวโหลน
อืม ผู้งาม เอ้ย น้ำปลา
อุ้ย
ใส่เข้าไป
คือ เลย
น้ำลายว่าจัก
มันเหลืองคือ เลย
พริกด้วยบัดนี้ พริกป่นใส่เข้าไป
เอายังเทใส่ เอายังเทใส่ก็เอายังเทใส่ถ้าน้ำจิ้มแล้วนะ
หืม
อย่านะอย่าปลานะ
อิหยัง
อย่าปลานะบ่กิน
บ่ดอก เอาช้อนมาชิมมึง โอ้สีออกงามเลยบัดนี้
ไผ่แพ้เขาพูดใส่ของขัว
ก้อย ก้อยข้าวปุ้น สูตรประจำบ้าน ยกสูงแท้โอ้ย
คนบ้านในเด่น
เป็นได
จืด
เกลือมา
กิน
เอาเกลือมาเอาเกลือตัวนี้
ไปเอาเกลือมาใส่เด้อ
จืดกับเผ็ดบ่มีรสชาติหยังเลย
ใส่เกลือเข้าไป โอ้ยมาก็วนพอมา <laughs> เอา สีสัน
ได้ละสอนเอาสอนมา
ซองมึงดูนี่นี่ซองสีงามเลยเออนั่นละ
ก็
ได้การได้การ เอา
บ่นัว
บ่เป็นไตกับ เป็นอย่างอื่นนี่ล่ะ
น้ำปลาบ่ น้ำปลา มันยังเค็มน้อยหนึ่ง
เกลือยังไม่ทันละลาย
น้ำตาลมานิดหนึ่งไป
เอาน้ำตาลมาครับ
เบาหวานก่อนลงไต
อยู่นิ่งๆครับอยู่นิ่งๆกลางไฟ ซองไว้ครับกลางไฟ อืม ปุ่นซาวเลยมันนี่ เลยซิปมาครับกับปุ่นซาวมันนี่ เอา
เอาซิมขอซิมหน่อย ซิมหน่อยซิมหน่อย
ได้แล้ว โอ้
เอาอีกดู อืม
เฮ็ดอยู่
อืม
อืมต้อง
ใส่เบิดโลด
ต้องไม่เห็ดแบบนี้พอพอพอ
เอาไว้คือเก่า เออ อู้
เด้งเด้ง
สุดยอด
อุ้ย อะไร พัดกลางมือมาแล้วมือ แซ่บบ่ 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 แซ่บบ่อุ้ย
เอาได้แล้ว จัดจาน อู้กรอบ
วายวายวาย อืม
ท็อปปิ้ง
เดซอย นี่มีงบน้อยกินอย่างประหยัดเห็นบอก
สวัสดีครับ โอ้ยนี่เพิ่งกิน สวัสดีนะสิ <laughs> มื้อนี้เฮ็ดมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเอง มากินอย่างเดียว เอิ้นหยัง ฮะ เอิ้นหยังครับ
ตำข้าวปุ้น
ก้อยข้าวปุ้นครับ
ตำ
ก้อยก้อย
ก้อย อุตส่าห์มุนแล้วนะ
น้ำมันอยู่
อืมอืมครับ
น้ำมัน
จะกินจะคำหนึ่งเนาะ
เออ เฮ็ดจั่งซี้ติล่ะ
หมุนเอาลูกหมุน
ตัด เส้นละหนุ่มตัดได้ ขนาดซ้อมยังตัดได้ฮะ ตัดเอา
กินเบิดอยู่บ่ล่ะ หือ อืม ผักอืม อืม
หมอนใหม่มา
ถือโล
ฮะ
ถือโล
อืม
โลเดียวแต่เพิ่นให้หลาย
ถือใส่
บัดไล
เราเป็นเสียงบุญ
ได้ก่อน
หืม อืม เข้ากันอยู่เนาะ ตะกล่องตะกล่องหิวเลย อืม
อืมว่า อืมตัดแต่งสิ
อ๋อ สูตรประจำครอบครัว ขอบคุณครับ